สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่พี่ป้าน้าอาที่เคารพทุกท่านครับ สำหรับท่านใดที่มีความประสงค์ที่จะเข้าร่วมโครงการมาตรการพักชำระหนี้ของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.ตามนโยบายของทางรัฐบาลนะครับวันนี้เป็นวันแรกที่ สามารถที่จะลงทะเบียนได้นะครับโดยเริ่มตั้งแต่ 1 ตุลาคม 2566 ไปจนถึงเดือนมกราคมนะครับ ท่านใดที่ ยังไม่มีแอปพลิเคชัน BAC Mobile นะครับ ก็สามารถที่จะโหลดที่ Play Store หรือ Google Play ได้เมื่อท่านมีแล้วนะครับ หรือถ้าไม่มีสามารถที่จะให้ บุคคลที่มี แอปพลิเคชันนี้นะครับสามารถลงทะเบียนให้ท่านได้นะครับสิ่งที่ท่านต้องเตรียมก็คือเลขบัตรประชาชนพร้อมกับเบอร์โทรศัพท์นะครับ พอถึงตรงนี้แล้วเราไปดูขั้นตอนวิธีการเลยนะครับขั้นแรกไปที่แอปพลิเคชันของธกส.ครับที่ BAAC Mobile ตรงนี้นะครับ เมื่อขึ้นมาแล้วก็ จะมีคำว่าพักชำระหนี้อยู่ด้านบนเราไปคลิกตรงนี้นะครับ คลิกไปเลยนะครับหลังจากนั้นก็ใส่รหัสนะครับ ซึ่งรหัสที่ว่าก็เป็นรหัสสำหรับเข้าแอปพลิเคชัน BAC Mobile ของธกส.นะครับก็จะมาเจอหน้าจอนี้นะครับให้ท่านเลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับมาตรการตรงนี้เขาบอกว่า แสดงความประสงค์เข้าร่วมโครงการพักชำระหนี้ กับลูกหนี้รายย่อยตามนโยบายของทางรัฐบาลครับตั้งแต่ 1 ตุลาคมไปจนถึง 31 มกราคม 2567 มีวงเงิน สำหรับเกษตรกรที่มีวงเงินณวันที่ 30 กันยายน 2566 ไม่เกินต้นเงินไม่เกิน 300,000 บาทนะครับเราก็ไปที่เลื่อนมาดูก่อนก็ได้นะครับสิ่งที่ต้องเตรียมก็มีเลขบัตรประชาชนพร้อมกับเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้นะครับเราทราบตรงนี้แล้วเราก็กดต่อไปเลยนะครับ ก็มาถึงหน้านี้ให้เรากรอกหมายเลขบัตรประชาชนพร้อมกับเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้ หรือของบุคคลอื่นก็ได้ถ้า เราเชื่อมั่นว่าสามารถติดต่อได้นะครับให้เรากดทำการกดไปเลยนะครับ หลังจากที่เราใส่หมายเลขโทรศัพท์พร้อมกับเบอร์โทรศัพท์เรียบร้อย ให้เรากดไปที่ตรวจสอบสิทธิ์ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นให้เรากดยืนยันนะครับ หลังจาก การที่เรากดยืนยันเสร็จสิ้นก็จะขึ้นหน้าจอผลการตรวจสอบสิทธิ์แสดงความประสงค์สำเร็จ ตามมาตรการพักชำระหนี้ให้กับลูกหนี้รายย่อยตามนโยบายของทางรัฐบาลให้เราตรวจสอบดูนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือรอการนัดหมายจากธนาคารธกส.นะครับผ่านช่องทาง BAAC โมบายตรงนี้นะครับ มาตรการโครงการพักชำระหนี้ปีนี้นะครับ ก็ต้องฝากถึงพี่น้องเกษตรกรที่ได้สิทธิ์ในโครงการพักชำระหนี้นะครับ ขั้นตอนแรกก็คือการแสดงสิทธิ์เพื่อเข้าร่วมโครงการตามมาตรการนะครับ หลังจากที่เราแสดงสิทธิ์เสร็จสิ้นแล้ว ท่านก็อย่าลืม ไปจัดทำเอกสารข้อตกลง ด้านเอกสารการขยายระยะเวลาชำระหนี้ตรงนี้กับทางธนาคารอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถึงจะเสร็จสิ้นกระบวนการ และก็จะมีมาตรการ ในการจัดอบรมฟื้นฟูต่างๆ ก็อย่าลืมเข้าไปเข้ารับการอบรมตามที่ธนาคารได้แจ้งหรือนัดหมายมานะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ